สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรกัญญาชัยยา ชื่อเล่นว่าน้องว่านหอม จากโรงเรียนคิงแมทสาขาเชียงราย ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นป สาม วันนี้หนูจะมานำเสนอโจทย์ปัญหาโดยใช้วิธีการของคิงแมทเป็นเรื่องการแก้โจทย์ปัญหารูปแบบการปลูกต้นไม้ โจทย์มีอยู่ว่าต้องการนำรูปกว้าง แปดสิบห้า เซนติเมตรที่ติดกับผนังยาว หก เมตร เก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร จำนวน เจ็ด รูป ถ้าติดโดยให้ระยะห่างผนังกับรูปและรูปกับรูปเท่ากัน จงหาว่าจะต้องติดให้มีระยะห่างกี่เซนติเมตร ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามีผนังทั้งหมด หก เมตร เก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร และเราก็รู้ว่า หนึ่ง เมตร จะเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร เพราะฉะนั้น หก เมตร เก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร จะเท่ากับ หกร้อย เซนติเมตร บวก เก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร เท่ากับ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ต่อไปเราจะมาหาพื้นที่ว่างนะคะ พื้นที่ว่างเราจะนำระยะผนัง ลบกับระยะรูปทั้งหมด ระยะผนังคือจะได้เท่ากับ เก้าสิบหก เซนติเมตร แต่ เก้าสิบหก เซนติเมตรนี้ยังไม่ใช่คำตอบ เพราะว่า เก้าสิบหก เซนติเมตรนี้คือช่องว่างทั้งหมด เราจะเห็นได้ว่า หนึ่ง รูปจะมีช่องว่างสองช่อง สอง รูปจะมีช่องว่างสามช่อง และสามรูปจะมีช่องว่างสี่ช่อง เราจะเห็นได้ว่าพื้นที่ช่องจะมากกว่ารูปไปหนึ่ง เพราะฉะนั้น เราจะนำเจ็ดมาบวกหนึ่งเท่ากับแปดช่อง แต่โจทย์ถามว่าจงหาว่าจะต้องติดให้มีระยะห่างกันกี่เซนติเมตร ก็คือโจทย์ต้องถามว่าระยะห่างตรงนี้คือกี่เซนติเมตร เราก็จะนำ เก้าสิบหก หารด้วย แปด จะเท่ากับ สิบสอง เซนติเมตร สิบสอง เซนติเมตร ก็คือคำตอบ จะเห็นได้ว่าการแก้โจทย์ปัญหาของ KingMath จะทำให้เราแก้โจทย์ปัญหาได้ง่ายขึ้น ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ